ยะยะยะ หุย มันไม่เหมือนรสชาติที่ฉันคิดไว้อะ
อร่อยไหม โอ้นี่ไง
สวัสดีค่ะ อยู่กับชมอีกแล้วนะคะ CHOMCHAWA หรือว่าเมลินนะคะ เรียกอะไรก็ได้เลย <laughs> วันนี้นะคะชมอยู่ที่ชื่อหลินเย่ชื่อหรือว่า Shilin Night Market นั่นเอง คือเป็นตลาดที่ใกล้มอมากทุกคน คือเดินมาจากมอข้ามถนนมาหนึ่งข้ามเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งถนน ข้ามถนนมาหนึ่งเลนก็ถึงแล้ว คือชมมาบ่อยมากเลิกเรียนปุ๊บก็มาเสาร์อาทิตย์ก็มา มันมีร้านที่แบบรู้สึกว่าใครไปเรียนที่หมิงชวนเนี่ยต้องมากินนี่เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปตะลุยกินกันที่ชื่อหลินเย่ชื่อนะคะ เริ่มเลยดีกว่า ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ตรงนู้น เห็นแล้วจากสายตาเรา เป็นน้ำกบจะมีวุ้นอยู่ข้างในอ่ะอยู่ตรงนี้นี่
谢谢。
เชเช นี่นะคะอายุเชียไหน อายุมันคืออันเนี้ยมันคล้ายๆวุ้นอ่ะทุกคนฉางเฉียว หุย
อร่อยไหม
อร่อย ไม่ค่อยหวาน อุ้ยตอบโจทย์เฉาก๊วยน้ำสดบ้านเราแต่ไม่ได้หวานขนาดนั้น อุ้ยดีนะทุกคนแก้วละห้าสิบบาท อยู่ข้างหน้าชื่อหลินเย่ชื่อเลย ร้านต่อไปนะคะ บี วัน เมชื่อชีคือมันเป็นร้านอาหารใต้ดิน ซึ่งเพื่อนต่างชาติเป็นคนค้นพบร้านตรงนี้ อร่อย ถูกด้วยงงมากไป นี่คือเมนูทั้งหมดของร้านนะคะ หลูโลฟานแล้วก็เฉียนชูจี เมนูโปรดต้องสั่ง บะหมี่ลูกชิ้นน้ำใส เออบะหมี่ลูกชิ้นปลา อืม อืมเหมือนใส่ขนมบ้านเราเลย แต่มันเหมือนชายสี่ลูกชิ้นปลา บางร้านแป้งจะเยอะใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าร้านนี้เป็นไง อืม ลูกชิ้นอร่อย ปลามันเยอะดิอะมากันต่อที่ เอออาเจียนนะคะเนี่ย เห็นปะหน้าตามันจะแอบคล้ายๆหอยทอดบ้านเรา แต่ว่าหอยทอดบ้านเราอ่ะไม่ใส่ผัก หรือใส่วะ อันนี้เขาเหมือนแบบใส่แบบโปะๆ <laughs> อืมร้านนี้จะมีความแบบหวานๆ ซึ่งเราชอบแบบเวอร์ชันนี้มากกว่าเวอร์ชันซอสที่ไทย นี่คือหอยนะคะทุกคน อืมดีมาก เสียงชูจีในตำนานนะคะไก่ทอดพริกไทย แอบเคลมว่าร้านนี้ไม่ใช่ร้านที่อร่อยที่สุด นี่จะมีร้านอร่อยกว่านี้ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบพริกไทยอาจจะไม่ชอบเสียงชูจีที่ไต้หวัน จะมีความ peppery มากๆ ร้านสุดท้ายนะคะนี้หรูโร่ฟานหรูโร่ก็คือหมูที่ตุ๋นใช่ไหมจานนี้แค่สามสิบ เอ็น ที ดี ทุกคนโคตรถูก อืมนี่อร่อยมากเลยอ่ะ มันไม่เค็มอ่ะ มันคือพะโล้บ้านเราเลยอ่ะ ร้านแรกนะทุกคน อย่าไปหลงไปร้านอื่นนะ เพราะมีร้านหน้าตาคล้ายกันเยอะมากที่ใต้ดิน อร่อยไหม เจียม แกมันอันเท่า มันใหญ่มาก มา อร่อยไหมนะ ไม่เคยกินเลย มันไม่เหมือนรสชาติที่ฉันคิดไว้อะตอนแรกคือว่ามันเหมือนกุนเชียง
อร่อยไหม
แต่มันหวานกว่ากุนเชียง
อ่าฮะ
มันก็กินแก้เบื่อได้แต่ว่า มันก็กินได้อะถัดกันมาเลยนะคะ เป็นไอติมผักชีทุกคน เคยกินที่อื่นแต่ว่าไม่เคยกินที่นี่ มันอาจจะแปลกๆนิดนึงเนาะสำหรับไอติมผักชี แต่กินแล้วอร่อยเว้ย ไม่น่าเชื่อเฮ้ยอีกช่วง เหมือนสลัดโรล <laughs> อืม ทำไมเป็นไอติมสตรอเบอรี่อ่ะ นี่กินมาสองรอบใช่ปะมันไม่เคยเป็นไอติมสตรอเบอรี่เลยเว้ย มันเป็นวานิลากับจือหม่าอ่ะลองอีกฝั่ง อีกฝั่งก็จะเป็นไอติมอีกคนละรส เพราะมะนาวอ่ะ ฉันกินแต่รสธรรมดากับจือหม่าแล้วมันแบบมันประทับใจไปแล้วว่ามันก็เลยแบบ ลองให้รู้ทุกคน <laughs> ยังไงมันก็ต้องวานิลา ฉันยังไม่เปิดใจกับสตรอเบอรี่และเลมอน เราเดินเข้ามาใช่ไหมคะ หลังจากที่เรากินเกือบอิ่มยังไม่อิ่ม เหมือนงานวัดที่ไทยมากทุกคน คือปาลูกโป่งอ่ะมันธรรมดามากเว้ย อันนี้น่าสนใจ ยิงธนู ร้อยหนึ่ง เกิดมาฉันไม่เคยยิงธนูเลยเว้ย นี่คือครั้งแรกในชีวิต ร้อยหนึ่ง เฮ้ย แล้วถ้ามันดีดเข้าตาฉันนะฉันกลัว เฮ้ยเขาคือผ้า เฮ้ย แม่นมาก
กล้องแทบร่วง
โอ้ย เอา ฉันว่าธนูมีปัญหา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคู่แข่งเกิดขึ้น จะน้อยหน้าทีมไทยไม่ได้ นี่มันกีฬาระดับชาติทุกคน ตอนนี้เราเดินมาอยู่ในโซนของกินของชื่อหลินเย่ชื่อแล้วนะคะ แล้วตรงนี้มีร้านประจำเราร้านหนึ่งเป็นร้านมูกวาเหนียวไหนตรงนี้มาทีไรก็คือต้องกินร้านนี้ เดี๋ยวแวะมากินร้านนี้ด้วย
ได้
อร่อยมาก เพราะว่าจริงๆแล้วร้านมูกวาเหนียวไหนอ่ะคือค่อนข้างเยอะมากในตลาดนัดกลางคืนใช่ปะแต่ร้านที่เราคิดว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่มาไต้หวัน ไม่ได้เคลมแต่ว่าเรื่องจริงคือร้านนี้ทุกคนนี่มูกวาเหนียวไหน
เนี่ยเหรอ
ร้านนี้เลย
เล็กๆก็เนี่ยนะ
โอ้เนี่ยแหละ อีไป คือนมมะละกอนะคะซึ่งที่ไทยเราไม่เคยเห็นเหมือนกัน เรากินครั้งแรกที่ไต้หวัน เอเช ฮ่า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  มันอร่อยมากเลยอะคือมันแบบมันเข้มข้นมันแบบ โอ้ มันดี อร่อยจนแบบไม่มีเสียงออกเล็ดลอดออกมา พี่อาร์นี่คือหอยอะไรอะ
หอยเป๋าฮื้อ
หรอ
ไม่รู้
เราไม่เคยกินหอยปิ้งที่ไต้หวันเหมือนกันเป็นครั้งแรก
Wasabi pepper and salt and pepper.
Which one not spicy?
No, not spicy.
Oh, two of this no spicy?
Uh, yes.
Uh, let's go with this one, the second one.
Okay.
กินหอยครั้งแรกในไต้หวัน นี่มีทาโกยากิแล้วดูดิ มันถ้ามันเหมือนในปกมันจะน่ากินมากเลยดูดิกุ้งตัวเนี้ย ใกล้กลับไทยแล้วอ่ะ จริงๆก็แอบเสียใจเหมือนกันนะ เอ้าดราม่าว่ะ คือเราแค่รู้สึกว่ามันใจหายแบบครึ่งปีมันผ่านไปเร็วมากเลยแป๊บๆเราจะกลับแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวมาใหม่นะคะทุกคน ฝาก Jeanjud Study Agency ด้วยนะคะกำลังจะทำเอเจนซี่นะคะ ไม่ได้กำลังจะทำตอนที่ on air คลิปนี้แล้วว่าน่าจะเริ่มไปแล้วล่ะกำลังเปิดรับสมัครอยู่ ใครอยากมาเรียนไต้หวันนะคะ แนะนำว่ามาด้วยกันได้นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ติดตามได้ใน ไลน์ Official นะคะ แล้วก็ Instagram แอดมาได้เลย ชมตอบเองแล้วก็ดูแลน้องๆเอง ทุกขั้นตอน This is a หอยหอยสั่ง first time โอ้ยร้อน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 
มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
ทำแบบ ให้ทุกคนลองด้วยตัวเองดีกว่า
โอ้โห
มาฉันถ่ายให้
อืม
คิดนานมาก
มันกลืนอ่ะที่คือกินเก่งเออใช่ใช่ใช่อืมอืม
เออเออใช่ feel กลืน feel กลืนคือเราว่ามัน feel แบบ <laughs> พยายามอธิบายแต่อธิบายไม่ถูก
เออมันอธิบายไม่ถูก
คือมันไม่แย่นะ แต่ว่ามันเป็นเป็นเป็น texture ที่เราแบบ เราไม่คุ้นชินมากกว่า เราไม่เคยกินอะไร
ใช่
texture แบบนี้แล้วมันก็
ครั้งแรกก็ถามอธิบายไม่ถูก
เออ ร้านต่อไปที่เราจะไปกันนะคะ คือเป็นร้านต้าฉางเมียนทุกคน คือร้านนี้ชมมากินแล้วรอบนึงมาด้วยความบังเอิญเพราะวันนั้นมากับเพื่อน แล้วเพื่อนงองแงเพื่อนไม่อยากไปต่อฉันก็เลยขอนั่งกินอีต้าฉางเมียนตรงนี้ ปรากฏว่าเฮ้ยอร่อยมาก อร่อยแบบงง เส้นแบบคล้ายๆกับเพาะปลาบ้านเรา แล้วก็ใส่ไส้ แล้วก็ใส่เหมือนหมูเด้งแบบนี้ เสี่ยวเฟินก็คือถ้วยเล็กประมาณ สามสิบ เอ็น ที ดี ต้าเฟินคือ ห้าสิบ เอ็น ที ดี อืม ดีอ่ะ คิดถึงอาหารไทยให้กิน ต้าฉางเมียนนะคะ <laughs> มีความคล้ายกับเพาะปลาแม่ เหมือนน้ำราดหน้า อืม อร่อยนะ เนื่องจากว่าทางเราแอบอิ่มนะคะ แต่ว่าทางเราก็ยังอยากแนะนำร้านอยู่ ร้านนี้นะคะ ขายเต้าหู้เหม็นโคตรอร่อย อร่อยมาก แล้วแบบเป็นเฟิร์นที่แบบให้เยอะมากทุกคนแนะนำนะคะ ร้านนี้ในชื่อหลินดูดิ จานใหญ่มาก จานเล็กอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เอ็น ที ดี นะทุกคน แต่ว่าจานเล็กอ่ะมันก็คือแบบเป็น portion ที่แบบกินสองคนไม่หมดนั่นคือจานเล็กแล้ว แนะนำว่าถ้ามาก็แวะร้านนี้ร้านแรกนะคะ ถ้าอยากกินเต้าหู้เหม็นอย่ามาเอาร้านสุดท้ายเพราะว่ากินบ่ไหว ไปเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้นะคะ ที่ร้านเราจะปิดร้าน <laughs> เหนื่อยแล้ว เราจะปิดคลิปนี้นะคะที่ร้านซัวปิงอร่อยมากแล้วคุณลุงน่ารักมากทุกคน ตบด้วยของหวานดีกว่าหายใจไม่มา
有，
<laughs> 以为关门了。
没有？哪里有关门？我没有关门吗？
<laughs>
内用外带，
内用
几份？
一份
一份是OK，马上打。
对ต้องตะโกนดังนิดนึงสู้กันสู้กัน
ต้องตะโกน
好来，要什么？
เจ้าเกอ
这个 OK。
对ลุงน่ารักเอิบกระเริกทุกครั้งที่มา บ้าบอที่สุด ห้าสิบ เอ็น ที ดี คือแบบมันใหญ่มากจริงๆ ดูดิ
给你加点卤
โอ้
哦，你看，哦。
<laughs> ปกติแล้วนางไม่ได้เอานมมาให้ด้วยนะ แต่ว่างวดที่เราเรามากับเพื่อนฝรั่งใช่ปะนางปั่นน้ำผลไม้มาให้ฉันกับเพื่อนคนละแก้ว น่ารักมาก แล้วบอกว่าถ้ากินเสร็จอะอยากน้ำแข็งเพิ่มหรือนมเพิ่มอะบอกลุงลุงให้ฟรี กำไรอยู่ไหน อืม อร่อยอะวันนี้ใส่นมข้นยิ่งอร่อยพิกัดร้านใช่ไหมทุกคน อยู่ถัดจากมอ คือถัดมาเลยนะ ออกจากมอมาเลี้ยวขวาแล้วตรงมาเลย อร่อยมาก จะเห็นเต็นท์แดงๆ แล้วก็มีคุณลุงเสียงดังๆ <laughs> ต้องตะโกนคุยกันนั่นแหละคนนั้นนะคะทุกคน ฮะ
เออ
โอ้ยบุยองอ่ะ
你们家里有没有蚊子？有啊，做抓
文字
โอ้ยบุยองอ่ะเชี่ยเชี่ย
苍蝇的，啊，抓蚊子啊，抓蚊子啊，一人一个来，
哦，谢谢谢谢，
啊。
ลุงนอกจากไม่ได้กำไร ลุงขาดทุน
ใช่
ล่าสุดลุงขาดทุนแล้ว อร่อยมากๆอะเราเลือกได้สี่อย่างเลยนะ ปกติร้านอื่นเลือกได้สามอย่าง ต้องมา ลุงน่ารักมาก โอ้ยน้ำมันมากเลยอ่ะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ Love you 爱你么么哒下一个视频见哦，拜拜บ๊ายบายมีคนมีคน enjoy ซอฟปี้โอ้โหเสียงเสียงเสียงดังมากเสียงดังมากเสียงดังไม่ไหว